ทำไมเธอใส่แว่นอย่างนั้นน่ะตลกมากเลยอ่ะ
แย้มไม่กินนมยังไงล่ะ
หนูยิ้มหนูแย้มหนูยิ้มหนูแย้มทานข้าวค่ะ ฮะ
ดีใจจัง
ดูไอแพดอีกแล้วเหรอเนี่ย ดูเยอะมากเลยนะ
นางฟ้า
หนูยิ้มหนูแย้ม โอ้ไม่มีใครฟังแม่ปุ๋ยเลย อ่าอ่าอันนี้ข้าวนะคะอย่าลืมกินข้าวล่ะ
ฮะ ไม่นะ เจ้าหมาน้อยพัดพานางฟ้าไปแล้ว สวัสดีจ้า
อ้าวหนูยิ้มหนูแย้ม
สวัสดีเพื่อน
มามาแล้ววันนี้ไปโรงเรียนด้วยกันรีบเรียนหนังสือนะวันนี้วันนี้หนูเด็กเอาขนมมาเยอะเลย ฮะเราเรียนหนังสือก่อนนะโอ้คุณครูมาแล้ว
สวัสดีจ้ะนักเรียนวันนี้เราจะมาสอบวิชาคณิตศาสตร์กันนะคะทุกคนเตรียมตัวจดให้พร้อม พร้อมนะ
อ่าฮะ
เฮ้ นักเรียนพร้อมลงมาทำได้เลย
โอเคครับ
โอเคค่ะ
คุณครูครับเสร็จแล้วคร
อั่าได้ค่
บ นี่ครับ
ะขอบคุณมากจ้ะ
เสร็จแล้วค่ะ
ขอบคุณมากจ้ะ
เสร็จแล้ว
อู้ หนูเดช เยี่ยม หนูแย้มเขียนโจทย์ผิดดิ หนูยิ้ม โจทย์ผิดอีกแล้ว ข้อสอบคืน
นี่เลยนี่เลย ว้าวฉันได้เอด้วย
ทำไมได้เอ ฉันด้วย
โอ้ทำไมได้เอฟอ่ะ อ๋อเธอเขียนโจทย์ผิดโจทย์มันเป็นอีกแบบหนึ่งเธอเขียนทำไมผิดขนาดนั้นล่ะ ดูส
จริงด้วยอันนี้มันจะต้องเป็นบวกแต่ฉันเขียนเป็นลบ
ิ เออเธอมองไม่เห็นเหรอ
อ่า
หมดเวลาเรียนแล้วเราไปเล่นฟุตบอลกันเถอะ
โอเค
มาเร็วมาเร็ว นี่ไปเล่นลูกบอล นี่นี่ ฉันจะยิงเข้าโกลแล้วนะ เย้ อ่ะทาตาเธอบ้างหนูยิ้ม
เอาเลยนะฉันจะเตะแล้วนะ
โอ้ย เร็วเร็วอีกที อ่า
เอานะตาฉันบ้างนะ ฉันจะเตะอีกรอบนึงนะ
เจ็บหมดเลยดูแย่
อุ๊ยฉันขอโทษนะฉันมองไม่เห็น
เปลี่ยนมาเล่นโยนบอลบ้างเถอะหนูยิ้มหนูแย้มหนูเดชเจ็บมากเลยแต่ฟุตบอลไม่ไหวแล้วอันนี้นะเดี๋ยวโยนบอลนะเธอรับนะเข้าใจไหม
โอเค
อ่ะหนูยิ้มรับนะ หนูยิ้มทำไมเธอรับไม่ได้ล่ะแค่นี้เอง
ทำไมไม่รู้ วันนี้ฉันมองไม่เห็นลูกบอลเลย งั้นเดี๋ยวฉันลองโยนบ้างนะ
เออโอ้ยทำไมเธอ ทำไมเธอโยนไม่ตรงเลยล่ะอ่ะหนูแย้มเธอรับบ้างนะ
ส่งมาเลย
เร็วหนึ่งสองสาม เออ ทำไมรับไม่ได้เลยเนี่ย
วันนี้ฉันเป็นอะไรไม่รู้มองเห็นลูกบอลไม่ค่อยชัดเลย
ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวเรากลับบ้านกันเถอะเย็นแล้วไปไปกัน
อ้าวกลับมาแล้วเหรอ
ค่ะค่ะ
วันนี้สอบไม่ใช่เหรอขอดูหน่อยสิ
ค่ะ
ทำไมได้เอฟอะทั้งสองคนเลย ทุกทีหนูยิ้มหนูแย้มสอบแล้วได้คะแนนดีกันมากๆเลยนะ
วันนี้เป็นอะไรไม่รู้ตามองไม่ค่อยเห็นไม่ค่อยเห็นค่ะ
วันนี้เป็นอะไร ตามองค่ะ แบบนี้ไม่ได้การละต้องพาไปหาคุณหมอซะแล้วไปเร็วสวัสดีค่ะคุณหมอ
สวัสดีค่ะวันนี้มาวัดสายตาเหรอคะ
ใช่ค่ะ
มา
ลูกๆของฉันนะคะเขาบ่นนะคะว่า วันนี้เขาไปโรงเรียนเขาบอกว่ามองเห็นนะแต่มองเห็นไม่ชัดค่ะคุณหมอ
โอเค เดี๋ยวขอดูสายตาหน่อยนะ
อ่า
โอเค เดี๋ยววัดสายตาก่อนนะมายืนอยู่ตรงนี้เลยค่ะ
โอเค
เดี๋ยวอ่านนะคะ อันนี้อะไรคะ
E
อันนี้นะคะ
F E O O F
โอเค เดี๋ยววัดอีกคนนึงก่อนละกันมา
O T O L ทำไมมันไม่ชัดเลยอ่ะ
เมื่อกี้เช็คสายตาเรียบร้อยแล้วนะน้องๆนะ น่าจะสายตาสั้นนะเดี๋ยวคุณหมอขอเช็คอีกรอบนึงนะครับ ขอเช็คดูก่อนอืม อืม อืม เท่าที่เช็คแล้วนะน้องๆสายตาสั้นจริงๆเพราะดู ไอแพด เยอะเกินไปนั่นเอง ต้องใส่แว่นตานะ นี่คือแว่นสายตาน้องๆต้องใส่ทุกวันนะครับ
ขอบคุณค่ะ
เห็นชัดไหมคะ
ค่ะ
ต้องใส่ทุกวันนะคะ
ค่ะ
บ๊ายบาย
หวัดดีเพื่อนหวัดดีเพื่อน
สวัสดีเพื่อน ทำไมเธอใส่แว่นอย่างนั้นน่ะตลกมากเลยอ่ะ <laughs> เมื่อก่อนเธอไม่เคยใส่แว่นนะพอใส่แว่นแล้วตลกตลก <laughs> คือตลกอ่ะ
กลับมาแล้วเหรอ
ค่ะ
อ้าว ทำไมไม่ใส่แว่นตา
โดนเพื่อนล้อค่ะ
อืม อืม อ๋อ เรามาตกแต่งแว่นตากันเถอะ ไปกันแล้ว
หนูเดช
โอเค
ทำไมวันนี้เราใส่แว่นตาล่ะ
<laughs> เออฉันเล่นเกมเยอะไปหน่อยน่ะตาเลยไม่ดีต้องไปหาหมอเลยต้องใส่แว่นตาเลยเนี่ยตอนนี้เห็นชัดเลย <gasps> แว่นตาเธอทำไมสวยฟุ้งฟิ้งอย่างนั้นล่ะสวยมากเลยหนูยิ้มหนูแย้ม
ฉันไปตกแต่งมา
โอ้สุดยอดเลยไปวันนี้เราจะต้องตั้งใจเรียนเพราะว่าเรามองเห็นชัดเลยเพราะเราใส่แว่นตา ฮะตั้งใจเรียนกันเถอะเราต้องได้เกรดเอแน่ๆ
เพื่อนๆใส่แว่นตาก็น่ารักเหมือนกันนะ บ๊ายบาย